วันนี้ก็คือเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว งวดก่อนมาขนข้าวขนข้าวแล้วก็สีเลยกะใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะ แป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็
แม่น บ่ว่าแต่มัดข้าวเป็นเด้อกระสอบก็มัดเป็นอยู่
มาเป็นหมดนะคะ
แบกไปขายแฮงเป็น
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะสบายดีพี่น้องสุขุทุกคนเอ
แดดส่อง
FC ทั้งหลายค่ะวันนี้น้องซุนอยู่กับพี่จอยของเรานะคะอยู่โคกหนองนาวันนี้เขามีภารกิจอย่างพี่จอย
สีขาว
วันนี้มีภารกิจสีข้าวนะพี่จอยคือมีอีเวนต์แบบเอ็ดกับข้าวนี่คือเยอะมากนะคะเพิ่งสีของตัวเองเสร็จเนาะเพิ่งขึ้นเรานะคะ
แม่นเพิ่งเสร็จขึ้นแล้ว
วันนี้เดี๋ยวมาเบิ่ง
เตรียมพร้อม
บรรยากาศที่โคกหนองนากันค่ะทุกคนว่าเป็นอะไรป่ะข้าวเราประมาณเท่าไหร่นะ
5,000
5,000 ตัดซื้อดอกอีกก่อน <laughs> ไปค่ะ วันนี้มาทำอะไร
ข้าว
สีข้าว ผมปกตาขึ้น ปกตาเวฟอะ
ไม่มีเงินตัดผม
<laughs> ทำไมอะไปทำเงินก็ไปทำวันนั้นพูด
อ่ะ
ไปเอาข้าวขึ้น ไปกันเลย
ไปกันเลยบอก
ไปกันเลยใช่ ไปแล้วไหม วันนี้หน้าขาวทำไมวันนี้หน้าขาวจังอะ เริ่มเลย ว้าว พี่จอยเราอยู่ฝั่งนี้ค่ะ มันใหญ่ แล้ว โอ้ย เป็นไง ได้กี่สอบ
วันนี้น่าจะได้ประมาณ
เท่าไหร่
ไม่ถึง30สอบก็20สอบ
ไวมาก เรียบร้อยนะ
จอย จอยมา เราเอาทิ้งมาทางพี่อันว่ามันบิดรถเพื่อนนี่นะ มัด
ก็เป็นขั้นตอนมัดได้ทั้งหมดเท่าไหร่ 100
เยอะเยอะ <laughs> เยอะอยู่เยอะอยู่
<laughs> เยอะอยู่นะคะประมาณนี้แหละ <laughs>
ได้การได้การ โอเค
เพราะว่าจะมัดเขาเป็นเดอร์กระสอบก็มัดเป็นอยู่
มาเป็นหมดนะคะ
แบกไปขายแห้งเป็น
<laughs>
นี่แหละนี่จอยเออ เบาใช่ปะจู่ๆก็ได้ที่
โอ้ยจะจมตลอด
บอก
บ้าเกือบพอเกือบ 30 อยู่ได้นี่
เบาอยู่เพราะมันหนักอยู่
บ้าจะไล่ตาวอยู่
25 26ดอกอยู่กับเบาๆล้าแต่จะจม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า 10 11 12
เอาเวฟมาเช็คเลยเว้ย
<laughs>
13
<laughs> เวฟมาเช็คเลยเว้ย
14 15
อะไร
16 16 16
<laughs>
ได้16ได้16
แล้วอยู่บนต้นไม้ก็ปล่อยมันไปเลยบ่เฟืองนะ อยู่บนต้นไม้นะ
ปล่อยมันอยู่อย่างนั้นละ ฝนลงมามันยังเสียนั้น
ลงเอง
ฝนลงมามันสีลงเลย
เอออีกได้อยู่บ่
จะมัดเผามัดไม่เอากิ้งไปนะคุณ
ข้าวอะไรคือของเราเนี่ยข้าวเหนียว
กค6
ข้าวเหนียว กข6
ข้าวเหนียวกข6นะ
มาตรฐาน
เป็นร้อยบาทนั้น100กระสอบ
แม่นเพราะว่านี่งวดสุดท้ายนี่
<laughs>
ถ้าเอาขึ้นไปแล้วงวดนั้น
อืม
เพราะว่าฝนตกเขาโจ๊ะ
<laughs> เออ <laughs>
เขาโจ๊ะฝนตกก็ได้นี่อันนี้รอบสุดท้าย
เออเนาะเยอะเด้อนะคะกินทั้งปีนะ
ตอนนั้นฝนตก
<laughs>
เขาก็เลยเห็นเป็นรอบไปรอบโจ๊ะซะก่อนโจ๊ะแล้วก็เอาขึ้นไปก่อนนะมันก็ได้เป็นโชว์จังหวะ
ใช
อัน่นี้อยู่จังหวะสุดท้ายนี่
<laughs> กินไปแล้วเนาะแซ่บเสยเนาะ <laughs>
แทบเลยแล้วเนาะ ไม่ใช่ออกเท่าไหร่ไม่ได้ลงเขา
กระสอบเลยเยอะ
เขาก็รวมแล้วทั้งหกงวดแล้วเขาก็จะได้ประมาณ80กระสอบนี่ละ
<laughs>
วันนี้ก็เลือดอันนี้มันเหลือเศร้าเนี่ยเพราะว่ากระสอบมันลอยนึง
อ๋อเขาขายเขาไม่แยกขายเนาะเขาขายเป็น
แม่เขาไปแยกค้าเขาซื้อเนี่ยไปเลย
อืม
เสร็จภารกิจปีนี้
เสร็จแล้วเนาะ วันนี้ก็คือเสร็จสิ้นภารกิจแล้วงวดก่อนมาขนข้าวขนข้าวแล้วก็สีเลยกะใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะ แป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฟางเฮานี้
แม่น มันหลายคน
ว้ายล้มลงแล้ว อันนี้นี่น่าจะเอาไปเอ็ดไก่อบฟางเร็วๆนี้นะเห็นฟางลายดิโอ้ยนะคะ
แม่น ไก่อบฟางโอ
ไก่อบฟางโอ้โอ้แย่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 
้ หิมะตกแล้ว
หิมะตกแล้วนะคะทุกคน
หิมะที่คาย
หิมะที่คาย หิมะที่คายโอ้ย หนีพี่จอยก่อนนะคะ มันคายนะคะ <laughs> จอยแล้ว จอยยิ้มเลยนะคะล่าสุด
แก้คายก่อนจักหน่อย
กินน้ำเก๊กฮวยก่อนจักหน่อยนะคะยิ้มเลย
น้ำจะหดก่อน
ยิ้มเลยนะ
เก๊กฮวยก่อนนิดนึง แก้คายแก้คาย
อืมลายปะนั้นติ
ได้ยี่ดอกสองสอง
นี่คือเป็นงานเก็บงานเนาะ แล้วก็เอาใส่กระสอบบ่ตักใส่ตักใส่บ่พี่จอย
เอาอันที่อันนี้มันออกที่ฟางออกแล้วก็ตักใส่เลย ที่จริงนะหมากเข่างามๆมาอยู่นี่เมิดเลยนี่หมากถึกตื้มนี่
อืม <laughs> สะดุดล้มละ FC เขาอยากไปซอยพี่จอยดีเขาเสียละเนาะนะคะเพราะว่าน้องนุ่นบ่ซอย <laughs> FC เกียมบ่นแล้ว
แบกกระสอบ แบกกระสอบน้ำใจบอก
เหลือไปแต่สีอย่างเดียวเนาะแล้วก็แล้ว โพนโอ้ พุ่นน่ะ ลุยดำกะ
เขาอีเจียที่เขาดำน่ะนะ
บอก
หมามัน
ให้เดียวนะฮะจอย
ท่านคนไปเกี่ยวคนกลางเว้นกลางคืนแล้วเกี่ยวไปเกี่ยวมามันเขาอีเจียมันหนาเนาะมันต่ำเพื่อสิเกี่ยวแล้ว
อันนี้คือเก็บอันนี้ออก เก็บเฟืองบ่
เอาไม้มือเสือเล็กไม้มือเสือเด้
ได้สองสอบคุณบ่ในนี่ถึงไหม
เกือบ3-4 ศอก มาตอมใส่แล้วมันกองใหญ่อยู่
อ๋อ น่าจะหลายอยู่ ทุกคนคลิปนี้นะคะกับพาเบิ่งบรรยากาศสีข้าวเนาะเพิ่งเคยถ่ายให้ FC ดูเนาะปีที่ผ่านๆมาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเลยนะปีนี้เป็นปีแรก แล้วข้าวเยอะนะจริงๆในรอบสองแหละตามที่นันๆพูดนะคะ <laughs> ฝนตกเนาะมันได้โจอีหลีแหละนะคะ
ฝนตก ฝนตก
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เจอกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะคือกระดิ่งกิ้งๆไว้สำหรับพลาดคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดปีหน้าเราพยากมาสีข้าวซอย เกี่ยวข้าวซอยขนข้าวขอซอยค่ะคอมเมนต์บอกเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสบายดีบ๊ายบาย